นะฮะวันนี้เรามาเล่นบีบีกัน พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เพราะฉะนั้นเรา ไปฮะ โอ้นี่แหละ อุ้ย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 เล่นแรงเล่นแรง เอ้ยอย่าดิ นี่แหละ นี่แหละแต่งงงงงง เฮ้ย งงงงเอ๊ะ เฮ้ยผมอยู่ข้างหลังคุณอะ อ้าว โอ้ โอ้ตลกตลก
เฮ้ย เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยน้ำ โอ้พระเจ้าจอร์จ เอาหาย อนาถจังเลย นี่แหละ เอ้ย แบะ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  อุ้ยตก แหล่แบะแบะ เฮ้ย ทำเดย์ก่อน อะไรของคุณอะไรของคุณ อะไรของคุณ อุ้ย อะไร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  อุ้ยยิงไม่โดนด้วยอ้า เฮ้ยน้ำน้ำน้ำกำ เฮ้ยกำหาย คุณต้องตายแน่
เลยอยู่ไหนนะ
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีๆก็ติดไฟ คุณอยากตายนักใช่ไหมฮะ มา นี่แน่
โอ้ย
ปั๊บ โอ้ เล่นซะยิงเยอะเลยคุณนี่ งงง เฮ้ยคุณเล่นดาบอย่างนี้มันไม่ถูก โอ้ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวผมทีพีไปเอง ไหนของแล้วอ่ะ เฮ้ยไหนของอ่ะ คุณเก็บไปเหรอ ฮะคุณเก็บไปเหรอ ของผมอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่
เฮ้ย อ๋อนี่ไง ขอ thank you ละ thank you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  อุ้ย เอ้ยคุณแต่งตัวไงวะ <laughs> เหมือนผู้หญิงแบบว่า เหมือนนินจา ไอ้ ไอ้ เฮ้ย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 เข้าจริงแล้ว โอ้ย <laughs> คุณเล่นอย่างนี้ใช่ไหม คุณเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคุณ แล้วไหนคุณวะ อ้าว คุณหายไปไหนวะ
โอ้ย
ดียิงทางไกลฮะ อุ้ย อุ้ยมาอยู่นี่ด้วย นี่แหละ อันแน่อันแน่อันแน่ อุ้ยอุ้ยมาอยู่นี่แล้ว <laughs> ตก นี่แหละ นี่แหละ คุณทำให้ผมโกรธแล้วนะ คุณทำให้ผมโกรธแล้ว คุณทำให้ผมโกรธแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โอ้คลิกเอาเลย <laughs> โอ้เจ้าจอด เอา โอ้เจ้า อยู่ไหนวะ ไหนวะ อันแน่อันแน่มีทีพีด้วย <laughs> นี่แหละ โอ้โห เย่ คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่รู้
ไม่มี <laughs> โอ้ชนะนะฮะวันนี้เราชนะแล้ว วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ ในนี้บีบีกันของโอลิมปิกเขานะฮะเดี๋ยวเราค่อยเจอ คลิปหน้านะฮะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ